กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครอง แนะนำนะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้าง หลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะ แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนอยปกติและก็ VIP นะคะ พี่น้องดู นอยพิเศษ 17 ไม่เอานะคะ มาใส่นอยปกติแล้วก็ VIP นะคะ จะเป็นลมนะคะ 87 นะคะ หลุดนะคะ ไม่คิดว่า 7 จะมานะคะ พี่น้องดู 73 ก็หลุด 23 นะคะ ยังดีที่มานะคะ 16 นะคะ จับเด่น 1 มาไม่เอา 16 เสียดายนะคะ ไม่งั้นเข้าบนล่างนะคะเนาะก็ถือว่าไม่หลุดนะคะ เข้าคู่เดียวนะคะ เข้ายากมากเลยนะคะนอยปกติกับ VIP นะคะ โอเคนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า นอยปกติกับนอย VIP นี้ตัวเลขจับยากมากเลยนะคะ แล้วก็เข้ายากจริงๆนะคะพี่น้อง แอดมินก็พยายามนะคะ เอาสูตรดีๆมานะคะ สูตร แต่ว่าสูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะคะ ก็เลยไม่อยากเปลี่ยนสูตรนะคะ ต้องใช้สูตรนี้นะคะเนาะพี่น้องบางทีก็เข้าบนล่างก็มีนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 7 2 9 0 5 1 นะคะ แอดมินให้เด่น 3 กับ 8 นะคะ เด่น 3 เด่น 8 นะคะ เราก็มาเจาะ 3 กันนะคะ ก็จะมี 3 0 3 1 3 4 3 9 นะคะ 3 9 3 6 ส่วนเด่น 8 นะคะ ก็จะมี 8 0 8 3 85 89นะคะ89 86ส่วนชุดกันหรือรองนะคะ เพิ่งเปลี่ยนปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ก็เลยยัง แอดมินก็ยังเขียนมาสูตรเดิมนะคะยังเป็นกันนะคะจะเป็นรองนะคะตัวนี้รอง7รอง7รอง0นะคะ ก็จะมี70นะคะ74 79นะคะ79 76ส่วนเด่น0นะคะก็จะเป็น01 04 09นะคะ09 06ส่วนเบิ้ลนะคะเบิ้ลก็จะมี00 33 77นะคะแล้วก็99นะคะ เบิ้ลไม่มานะวันนี้ เบิ้ลไม่มาพรุ่งนี้ต้องมานะคะเบิ้ลเนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น30นะคะ เอาปากกาสีเดียวกันแล้วก็80 70ก็ชอบนะคะ70 31 สูตร9นะคะ1 2 3 4คู่หนึ่งนะคะคู่หนึ่งก็จะเป็น47นะคะ47 74นะคะ พี่น้องอันนี้แถมนะชอบมากเลย54นะคะ54ชอบนะคะชอบส่วนตัวนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า